เมื่อ 17 กุมภาปี 2020 เบลล่าก็ได้ไปเยือนกัมพูชาอีกแต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ
10 ครั้งหนึ่ง
วันแรกเราก็ได้เดินทางไปพบท่านนายพลค่ะ ไปถึงท่านได้เตรียมอาหารไว้ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ งานนี้ต้องขอบคุณพี่เจตค่ะ ที่พาพวกเราไปวิ่งการกุศลและแนะนำให้รู้จักกับผู้ใหญ่ที่นั่นค่ะ ท่านให้การต้อนรับเป็นอย่างดี จัดเลี้ยงต้อนรับจนอิ่มหนำสำราญกันไปเลย และได้มีการถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึก ตลอดเกือบทั้งวันจนตอนเย็นก็ได้ถึงเวลากลับไปโรงแรมค่ะ เพื่อที่จะได้ไปเตรียมตัวในวันรุ่งขึ้น ในการที่จะไปวิ่งการกุศลค่ะ และวันรุ่งขึ้นก็มาถึงค่ะ ก่อนที่จะไปจุดนัดพบก็ถ่ายรูปกับหนุ่มๆกันก่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะทำการวิ่งค่ะทั้งหมด
มีทั้ง
3 ระยะ 3 กิโล 5 กิโล และ 10 กิโลค่ะอ๋อลืมบอกไปเบลล่ามาวิ่งการกุศลที่พระตะบอง พระตะบองเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของกัมพูชา เป็นเมืองมีเสน่ห์บนฝั่งแม่น้ำสังเก ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ เมื่อวิ่งเสร็จแล้วเราก็ได้รับเหรียญจากท่านนายพลค่ะ และแน่นอนเราก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นจำได้ว่ามีคนไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เป็นครั้งแรกที่เบลล่าได้ไปวิ่งการกุศล ไม่เคยคิดค่ะว่าจะได้ไปวิ่งการกุศลที่กัมพูชา ซึ่งครั้งนั้นได้รับคำเชิญชวนจากพี่เจตซึ่งเป็นพี่ชายที่เบลล่านับถือ เบลล่ารู้สึกยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการวิ่งกุศลในครั้งนั้นค่ะ ถือว่าครั้งนั้นก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของเบลล่าเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาวิ่งการกุศลที่ประเทศกัมพูชาที่พระตะบองนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ได้รับเหรียญแล้วนะคะ ได้รับเหรียญแล้วนะคะ วันนี้ก็มากัน หลายท่านเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่คือผู้นำทีมจากประเทศไทยนะคะ ผู้นำทีมจากประเทศไทยพี่เจตนะคะ อันนี้คือท่านนะคะ บ๊ายบาย โอเค
เมื่อวิ่งเสร็จเราก็กลับไปที่โรงแรมเพื่อเปลี่ยนชุดค่ะ ก่อนออกไปพบท่านผู้ใหญ่เราก็ถ่ายรูปเซลฟี่อีกสักนิดนึงเพื่อเก็บภาพสวยๆค่ะ และนี่คือพี่เจตที่พาเรามาที่นี่ค่ะ เมื่อเราเก็บภาพกันเสร็จแล้วเราก็ทำการเดินทางเพื่อที่จะไปพบท่านคุณหญิงค่ะ และนี่คือคุณหญิงค่ะ เราได้ทำการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย ท่านเป็นกันเองกับเรามากๆเลยค่ะ และน่ารักที่สุดเลย ท่านได้พาเราไปสถานที่แห่งหนึ่ง เบลล่าก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าที่นั่นเรียกว่าอะไร ไปทุกที่เราก็ถ่ายรูปทุกที่เช่นกันค่ะ ปิดท้ายท่านคุณหญิงได้พาพวกเราทุกคนมาเลี้ยงอาหารค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย